คุณยายดีได้ลูกจักคน
คอยโบ6-7 คน
นั่นก็ได้จวดคือกันตัวนี้
ก็ได้หลาย
<laughs> ได้การสมัยตะเก้าเนาะผู้ใดได้ลูกหลาย
ยาคุมมาแล้วเราเอายาคุมมากิน
บ่โอ้ยก็เลยบ่ได้ต่อซ้ำเนาะ
แล้วก็ขาดจุดเลยบ่ให้ได้ มันเมื่อย
เออมันเมื่อย
เมื่อยเลี้ยง
อ๋อเมื่อยเลี้ยง
เมื่อยเลี้ยงลูก
ต้องบอกให้ชัดเจนด้วยว่าเขาเมื่อยหยัง
บ่แม่นดอกเมื่อยอะนะบ่เมื่อยอะนะ
ว้า ว่าได้การเด้
คันเขาบ่ตายเขาบ่เมื่อย
เนาะจับ
ผัวตายปะเลย
เนาะ
ขาดเลย
ขาดเลย
ไม่โอนมัน เออ
โอ้ค่อยหมักยายเด้บัดนี้เด้
โย่
เนาะสุดยอดเลย very good เลยคุณยายฮู้จักว่า very good แปลว่าหยัง
รู้จักแล้วภาษาเจ้า
ดีมากๆดีมากๆ
เค้นให้กันยังบ่เอาอีกนะ
ดอก
ที่อยู่ลูกน้ำเจ้าไป ลูกหาอย่างมากิน
โอ
ลูก้เลี้ยงลูกเบิ่ง
ครับ ครับ
เท่าเลยสิฉันคอนไปซ้ายแหงเฮาก็หมดแล้ว
ได้การ ตอนนี้มีโรคประจำตัวยังบ่
กะถ้าเป็นหวัดเป็นไอ
เป็นว่าโอ้ยสบายแข็งแรงอยู่
ก็เจ็บแอวนี่นะหันยาก็จะเจ็บแอว
เจ็บแอวธรรมดา ธรรมดาเจ็บแอวเฮาธรรมดา
เฮาเท่า
เนาะ
จักอยู่
แต่อย่างอื่นยังฟิตเปี้ยอยู่
ยังใครอยู่ยัง
ยังใครอยู่
เหตุเวียกเหตุการณ์ก็ได้อยู่
ยังจวดอยู่นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็ยังได้อยู่แล้ววะ
ได้หักชิญอนักกับ
อู้ บ่ได้เนาะบ่ได้หลายไปนะ
ลูกก็บ่อยากให้ย่อแหละ
ถูกต้องแล้ว
มันอันอยู่ในพื้นในภัยก็ยันล้ม
เนาะ ล้มแล้วมันยากได้ผู้เฒ่าผู้โท
ยันเข่าครัวเข่าบ่ครัว
ครับ ถูกต้องเลยเอาขอบคุณมากๆครับคุณยายครับสวัสดีครับ